โอ้โห เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยนะครับพี่โอ๊ตครับโอ้โห
ครับ
เที่ยวนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์จบของ Flush Style แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห รู้ลึกรู้จริงจริงๆ
เจาะลึกไปเลย
ใช่ครับผมนะฮะ แล้วในช่วง Monster Fast นะครับ
ครับ
พี่โอ๊ตจะพาไปจัดรุ่นไหนครับวันนี้
เป็นรถที่มีระบบไฮบริด
ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่หนึ่งประหยัดน้ำมันแหละ
ใช่ครับ
สมรรถนะนี่สมราคา
ครับ
นะฮะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่โอ๊ตจะไปแบบเต็มเหนียวกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ในช่วง Monster Fast ครับ
สวัสดีครับพบกับผมโอ๊ตเอกรัตน์นะครับในช่วง Monster Fast เช่นเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับ Toyota Prius นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเจ้า Prius เนี่ยประหยัดจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองดูกันว่าเจ้า Prius เนี่ย จะใช้งานได้คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่เสียไปหรือเปล่านะครับลองติดตามดูเลยครับ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถเนี่ยกระจังหน้าไฟหน้าแล้วก็ตัวไฟฟอกแลมป์นะฮะหรือไฟตัดหมอกเนี่ยก็ออกแบบ ได้อย่างลงตัวนะครับคงรูปแบบโฉบเฉี่ยวแต่ก็ยังคง ความหรูหราเรียบหรูนะฮะอยู่นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของกระจกมองข้างยังให้ตัวไฟเลี้ยวนะครับมาพร้อมกับกระจกมองข้างอีกด้วยนะครับครับรูปทรงด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นรถทรงแฮชแบ็กหรือห้าประตูนั่นเองนะครับ ครับมาดูในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นโคมไฟใสนะฮะใช้หลอดไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านในนะครับในส่วนของด้านท้ายรถนะครับก็ คงรูปแบบความเรียบนะฮะอาจจะมีตัวสปอยเลอร์ด้านท้ายรถเล็กน้อยนะครับรวมถึงตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับซึ่งก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับในส่วนของตัวโลโก้นะครับก็จะมีสีฟ้าอยู่ด้านในนะครับซึ่งบ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับซึ่งทาง Toyota เนี่ยได้ดีไซน์ไว้นะฮะ ครับในส่วนของตัวล้อนะครับสำหรับใน Prius รุ่นนี้เนี่ยจะให้ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะฮะซึ่งเป็นกระทะเหล็กนะครับมาพร้อมกับฝาครอบล้อนะฮะแต่ในส่วนของตัวท็อปเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับซึ่งเป็นล้ออัลลอยก็จะมีความแตกต่างกันใน รุ่นท็อปกับรุ่น ธรรมดานะครับหรือรุ่น low option ที่ต่ำลงมา ครับในส่วนของมือเปิดประตูนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ Keyless Go นะฮะซึ่งสามารถที่จะเปิดประตูได้เลยนะฮะโดยเราไม่ต้องใช้กุญแจเปิดนะฮะแล้วก็จะมีตัวปุ่มสวิตช์นะฮะซึ่งจะเป็นตัวล็อกโดยอัตโนมัติเราเพียงแต่แตะ ตรงปุ่มนี้นะฮะรถก็จะล็อกเองนะฮะแล้วก็เวลาที่จะเปิดประตูเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดประตูได้เลยนะฮะ โอเคครับเข้ามาในส่วนของด้านในนะครับตัวแผงคอนโซลนะครับก็จะคงความเรียบๆนะฮะสไตล์รถบ้านนะฮะแต่ก็ยังคงความ ทันสมัยนะฮะตัวปุ่มกดฟังก์ชันอะไรต่างๆก็อยู่ในตำแหน่งที่สามารถใช้งานได้ง่ายสำหรับผู้ขับขี่นะครับในส่วนของแผงข้างนะครับ ก็ไม่มีดีไซน์อะไรที่พิเศษมากนะฮะก็จะเป็นแผง ประตูนะครับที่หล่อขึ้นมาด้วยพลาสติกผสมกับตัวกำมะหยี่นะฮะที่บุตัวแผงประตูข้างนะครับ ครับในส่วนของด้านท้ายรถนะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะฮะหรือถุงกอล์ฟเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับรวมถึงของที่อาจจะไปช้อปปิ้งซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมคิดว่าสามารถที่จะจุของได้เยอะทีเดียวเลยครับ ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมว่าสามารถที่จะใส่ของได้ขนาดไหนในท้ายรถคันนี้นะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับสมรรถนะการขับขี่ความสะดวกสบายและอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆของเจ้า Prius คันนี้เนี่ย ท่านผู้ชมคงจะตัดสินใจได้ว่ากับสนนราคาล้านต้นๆเนี่ยคุ้มค่าแค่ไหนครับกับเจ้า Prius คันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากบริษัทโตโยต้าเพตาจำกัดนะคะ มิ้วค่ะ
ครับวิมครับธนศักรพันธ์ครับผม
ค่ะ รับช่วงต่อจากพี่โอ๊ตนะคะ เมื่อกี้พี่โอ๊ตก็เอ่อได้อธิบายเป็น Toyota Prius รุ่นเก่าไปแล้วนะคะค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็น Toyota Prius รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่าตัว Top Option
ค่ะไม่ทราบว่าตัว Prius Top Option ตัวนี้นะคะ ภายนอกเนี่ยมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างคะ
ครับ ต้องอธิบายนิดนึงนะฮะว่าตัวนี้ไฟหน้าและไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ จะมีให้กับลูกค้า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เห็นอย่างหลักๆเลยก็คือหลังคาซันรูฟนะครับที่เป็นหลังคาแก้วนะครับ แล้วก็มีระบบแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งตัวนี้ เป็นตัวเก็บพลังงานไว้ใช้ตอน ลูกค้าจอดรถกลางแจ้งนะครับ แล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งส่วนเลยก็คือ body ตัวนี้ค่า ซี ดี ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานตัวนี้ ทำได้ถึง ศูนย์จุดสองห้า เป็นตัวที่ลู่ลมมากประหยัดน้ำมันมากนะครับ อีกหนึ่งส่วนเลย ล้อแม็กตัวนี้ได้การได้มีการออกแบบมาของ Toyota นะครับ มีการออกออกแบบมาให้ตัดลมหรือว่าลู่ลมได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้เอ่อ Toyota ได้ออกแบบมาใหม่ฮะ
ค่ะไม่ทราบว่าตัว Prius ตัวนี้มีกี่แรงม้าคะ
ครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ระบบไฮบริดตัวใหม่นะครับของ Toyota เครื่องยนต์ตัวนี้เอ่อเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สิบหก วาล์ว Dual Overhead Camshaft นะครับ ตัวนี้ทำงานเป็นสองส่วน ส่วนแรกเป็นระบบของเครื่องยนต์ทำงานที่ เก้าสิบเก้า แรงม้านะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นของเรื่องของมอเตอร์ generator ทำงานที่ แปดสิบสอง แรงม้านะครับ การทำงานเป็นแบบอนุกรมอิสระนะครับทำงานเป็นสองส่วนแบบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทันทีที่ลูกค้าออกสตาร์ทจะมีการทำงานด้วยไฟฟ้าเริ่มต้นก่อนนะครับ ทำงานไปเรื่อยๆ เราจะมีคอมพิวเตอร์คอยควบคุมว่าช่วงนี้ทำการทำงานเป็นระบบ ไฮบริดหรือว่าเป็นเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ระบบไฮบริดจะอยู่ในส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัว ตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดจะอยู่ด้านด้านหลังนะครับ อยู่ตรงห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง จะส่งกระแสไฟมาเป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ พอส่งกระแสไฟมาตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับ เพื่อในใช้ในตัว เอ็ม จี หนึ่ง และ เอ็ม จี สอง เอ็ม จี หนึ่ง และ เอ็ม จี สอง เอ็ม จี หนึ่ง เนี่ยเป็นตัวคอยวิ่งรถคอยคอยเป็นตัวขับเคลื่อน เอ็ม จี สอง เนี่ยเป็นตัวช่วยขับเคลื่อน และเป็นตัว recharge กลับมานะครับ การทำงานของระบบไฮบริดก็คือทำงานน้ำมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้าทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองอย่างทำงานคู่กันอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นระบบเครื่องยนต์ตัวนี้สามารถประหยัดน้ำมันมาก ขับในกรุงเทพประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร
ด้านหลังจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ
ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดจะซ่อนอยู่ด้านในนะครับ จะวางคู่กับยางอะไหล่พร้อมกับอุปกรณ์ที่ติดกับรถมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวส่งกระแสไฟนะครับ ที่ใช้กับระบบไฮบริดด้านมอเตอร์ด้านหน้าที่ผมอธิบายไว้แล้วนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ทาง Toyota เนี่ยได้มีการรับประกันถึง สิบ ปี เพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแนะนำอุปกรณ์ภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่ธนัทแนะนำให้คุณผู้ชมได้ทราบสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมเริ่มต้นตอนแรกเลยก็คือต้องมีกุญแจครับ กุญแจตัวนี้เป็นระบบ Push Start Smart Entry นะครับ ความง่ายความสบายของตัวนี้ก็คือว่าลูกค้าเนี่ย ไม่จำเป็นที่ต้องมีดอกกุญแจนะครับ มีเพียงแค่เพียงแต่ว่าตัว Smart Key เนี้ยติดไว้ในในตัวในกระเป๋านะครับ เพียงกดปุ่ม Start รถก็สามารถทำงานได้นะครับ โดยสังเกตง่ายๆ จะมีคำว่า Ready ขึ้นด้านหน้านะครับ ตรงแผงคอนโซล สำหรับ Toyota Prius รุ่นนี้มี Airbag ให้กับลูกค้าถึง เจ็ด ตัวนะครับผม อีกส่วนหนึ่งเรียกว่าเป็นตัวใหม่เลยก็ได้ ตัวนี้จะมี เบาะไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้าด้วย ปรับเปลี่ยนได้ แปด ทิศทางนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ธนัทมากนะคะ ที่มาเจาะลึกให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์ Prius ตัวนี้นะคะ มิวขอรับช่วงต่อแทนนะคะ พาท่านผู้ชมไปลองทดลองขับขี่เจ้า Prius ตัวนี้ค่ะ
ตัวเครื่องยนต์ Prius ตัวนี้นะคะ จะปรับ จะมีเป็นปุ่มให้เลือกทั้งหมดเป็น สาม ปุ่มด้วยกันนะคะ มี Power Mode Eco Mode นะคะ แล้วก็ อี วี Mode นะคะ ตรงนี้เนี่ยตอนนี้มิวใช้เป็นในเรื่องของปุ่มเป็น Power Mode นะคะ Power Mode ก็คือ การใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถเหยียบได้ตามปกติได้เลย จะเหยียบเท่าไหร่ก็สามารถเหยียบได้เลย แต่ถ้าปรับมาเปลี่ยนเป็นตัว Eco Mode นะคะเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรกเนี่ยทางเราจะปรับเป็นไฟฟ้าก่อนเหยียบได้ไม่เกิน สี่สิบ นะคะ แต่ถ้าพอเกิน สี่สิบ ไปแล้วรถเครื่องยนต์ Prius เนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปเป็นน้ำมันนะคะ ซึ่งสามารถเหยียบได้เท่าไหร่ก็ได้เหมือนเดิมเหมือนกับปุ่ม power mode นะคะ และส่วนปุ่มที่สามเป็นปุ่ม อี วี mode นะคะ ขออนุญาตกดนะคะ ปุ่ม อี วี mode นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานโดยไฟฟ้าล้วนๆนะคะ ก็คือจะไม่สามารถเหยียบได้เกิน สี่สิบ นะคะ เหยียบเกินพอเหยียบเกิน สี่สิบ ปุ๊บเขาก็จะตัดเป็น สี่สิบ เท่าเดิมนะคะ เครื่องยนต์ก็จะช้าๆเหมาะสำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่ ขับรถออกไปทำงานตอนเช้าแล้วเจอสภาวะรถติดนะคะ ตรงนี้มิวแนะนำให้ใช้เป็น อี วี Mode นะคะ เพื่อที่จะได้ประหยัดน้ำมัน เพราะตัวนี้เราใช้เป็นไฟฟ้าไม่เกี่ยวกับน้ำมันเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับหน้าที่ของมิวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอส่งมอบหน้าที่ต่อไปให้กับพี่แอมและพี่โอ๊ตนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทโตโยต้าเพตาจำกัดนะคะ ที่ได้ทำการสนับสนุนให้รถ Prius นะคะ มาทดลองขับในรายการ Monster Feel ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ